ความจริงต้องบอกว่าทั้งบุคลิกภาพของซันเดย์ แล้วก็รวมทั้งบุคลิกภาพของเปเล่เองเนี่ยก็จะเป็นความสนุกสนานโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหมือนกันของซันเดย์เองที่จะเห็นว่าสนุกจนลืมคิด ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นการฝึกฝนทักษะในการยั้งคิดด้วยนะฮะ ผู้ใหญ่ต้องรู้จักในการให้แตะเบรก เวลาที่เด็กกำลังสนุกสนานไปกับการกระทำลงไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เริ่มมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีต้องเข้าไปแตะเบรกแตะจังหวะแล้วก็ให้เขาลองหัดคิดดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราปล่อยให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่ได้ไปหยุดการกระทำนะแต่เป็นการแตะเบรกคิดก่อนอ้าวแล้วก็ลงมือทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆแล้วบ่อยๆครั้งเข้าเนี่ย มันจะทำให้เกิดความยั้งคิดครับ เด็กจะเกิดทักษะในการที่จะรู้จักคิดเป็นก่อนที่จะลงมือทำครับ
จากที่พี่เห็นพวกเราตีข้าวด้วยความบ้าคลั่งเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ลุงแหลมเข้ามาดูว่าพวกเราตีเป็นยังไงบ้าง และข้าวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะ
ลุงดูแล้วอยู่ข้างนอกเป็นกำลังใจให้ แต่รู้สึกว่า รุนแรงเหลือเกิน <laughs> นั่นเห็นไหมข้าวที่มัน ออกไปข้างนอกเยอะกว่าอยู่นี่เลยเห็นไหม เราต้องทำแบบมีสติมีปัญญามีสมาธิข้าวมีบุญคุณไหม
มีครับ
นั่นแหละทำกับข้าวต้องทำดีๆ ไม่ใช่มีอารมณ์โมโหกับข้าวนะ
พอตีข้าวสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกพอสนุกแล้วก็อยากเล่นนะแต่เวลาเนี้ย ข้าวนะครับเป็นสิ่งที่มีค่าเราก็รู้อยู่แล้วนะแล้วที่สำคัญนะ เราเกี่ยวมาเองเราแบกมาเองเรามัดมาเองเราขนมาเองทุกอย่างเลย ถ้ามันจะหายไปแม้แต่สักเม็ดเดียวนะครับ เสียดายไหม
เสียดายครับแล้วครับแล้วเราอดกินข้าวสักเม็ดครับ
ใช่เสียดายนะครับเพราะฉะนั้นแม้แต่เม็ดเดียวเราก็อย่าให้มันหลุดออกไปข้างนอกนะ
นอกจากนี้เพื่อสอนให้เด็กๆเป็นคนละเอียดในการทำงานทุกอย่างและรู้คุณค่าของข้าวทุกเมล็ดผมจึงตรวจดูรวงข้าวที่เด็กๆตีว่ายังมีเมล็ดข้าวหลงเหลืออยู่หรือไม่ครับ
ซันเดย์ดู เหลือเยอะไหมครับเห็นไหม
เยอะครับ
เดี๋ยวพี่รูดมาให้ดูนะ อันนี้เฉพาะรวงเดียวนะครับ นี่ เม็ดข้าวทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ซันเดย์
แล้วอันนี้แค่รวงเดียวนะครับ แต่ถ้าทั้งหมดเนี้ย ลุงแหลมถึงจานไหมครับถ้าเอาไปสีเป็นข้าว
ได้จานหนึ่ง
จานหนึ่งเลยนะ
ไม่ใช่แค่ซันเดย์เท่านั้นนะครับของมดและของเปเล่ก็ปรากฏว่ายังเหลือเมล็ดข้าวอยู่เช่นเดียวกันครับ
ของเปเล่เนี่ยอาจจะเหลือ2 จานเลยก็ได้ เปเล่ดูเหลือเยอะไหมครับ
เยอะ2 จานเลย
ถ้าเราละเอียดกว่านี้แล้วก็ไม่ห่วงเล่นจนเกินไปเล่นแต่พอดีแล้วก็ ตีให้มันแบบมีสติมีปัญญาอย่างที่ลุงแหลมพูดเนี่ยข้าวทุกเม็ดก็จะไม่หนีไปไหนใช่ไหมครับ หลังจากนี้ไปทำไงดี
ตีแบบเบาๆไม่แรงเกิน
ตีแบบ ให้น้ำหนักพอดีพอดีนะครับไม่เหวี่ยงหรือว่า
ข้าวมันจะได้ไม่กระเด็น
ไม่เล่นไม่เหวี่ยงข้าวจะได้ไม่กระเด็น
เราอย่างนั้นได้แบบ
ครับผมพอตีเสร็จต้องทำยังไงบ้าง
ตรวจสอบดูให้รอบคอบครับ
เมื่อได้อธิบายให้เด็กๆได้เข้าใจ ต่อไปพวกเขาก็จะแก้ไขข้อบกพร่องของตัวพวกเขาเองครับ เช่นเดียวกับมด ซันเดย์ และเปเล่ ที่ตีข้าวด้วยความระมัดระวังมากขึ้น และใส่ใจในข้าวทุกรวงที่พวกเขาตีด้วยครับ และเมื่อทั้ง3คนทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบเสร็จ ก็เป็นเวลาที่แสนหฤหรรษ์ของพวกเขาแล้วล่ะครับ
ดู ดูนะเดี๋ยวให้ดู
นี่เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่กว่าจะได้เมล็ดข้าวสีขาวๆมาให้เราได้กินกัน เรียกได้ว่าจะต้องผ่านกระบวนการความทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจกันอย่างมหาศาลเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างนะคะ เวลาเรากินข้าวครั้งใดนะคะ ก็ให้นึกถึงบุญคุณของข้าว แล้วก็คิดถึงความเหนื่อยยากของกระดูกสันหลังของชาติอย่างชาวนาด้วยนะคะตอนหน้านะคะพบกับสัตว์คู่บุญของชาวนาค่ะ นั่นก็คือเจ้าควายนั่นเองนะคะ ไปดูนะคะว่าระหว่างเจ้าควายตัวโตๆเขายาวๆ กับเด็กตัวเล็กๆ นั้นจะเชื่อมมิตรภาพกันได้อย่างไร ทั้งหมดต้องติดตามในตอนหน้านะคะ และสำหรับวันนี้ทีมงานพลเมืองเด็กก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เราชาวนาอยู่กับควายพอเสร็จการไถเราขี่หลังควายเข้าบ้าน พออาบน้ำควายสำราญเราสู่การงานเบิกบานแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะย่อพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องเขม็นไล่ควายแปลกใจควายยังไม่อาทร